คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสามนะครับ สถิตินะครับรันต่อเนื่องจาก สามสิบห้า เป็น สามสิบหก งวดครับสามสิบหก งวด มีสะดุดเล็กน้อยหนึ่งงวดล่าสุดเข้าไม่ได้หลุดนะครับ อ่ะ เราก็มาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ คร่าวๆ เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามใช่ไหมครับ ให้เห็นย่นย่อให้ดูแล้วกันนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามที่ออก ห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออก สี่ศูนย์ นะครับ เรามาดูเราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยซึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบล่างคูณด้วยสอง บวกด้วยสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกด้วย สิบหน้าครั้งที่สองซึ่งนำคูณด้วยสอง บวกด้วย หลักร้อยหลักสิบ หลังครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบหลังครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นห้าบวกด้วยศูนย์คูณสามก็คือบวกด้วยศูนย์เข้าไป บวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปด บวกด้วยห้า บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปด บวกด้วยสอง บวกด้วยสี่ บวกด้วยหกได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ ได้ผลรวมเท่าไหร่ ได้สามสิบแปดไหม สามสิบแปดบวกสาม สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งครับนำข้างหลังมาวางคือเลขหนึ่ง หนึ่ง บวกเจ็ดคงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกห้าคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็นหกได้หนึ่งแปดสามหก หนึ่งแปดสามหกครับ สิบหกพฤศจิกายนออก หกหกหนึ่ง หกหกหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของ หลักร้อย อ่าหลักหน่วยนะครับเลขหกเข้ามาเข้ามาครบเลยหกหกหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะย่นย่อยดูนะครับเห็นวิธีการคำนวณใช่ไหมอ่ะเห็นไหมครับเมื่อทำมาออก เห็นไหมครับเก้าเก้าสี่ มาทั้งเก้าทั้งสี่เลยครบครับ หนึ่งธันวาคมหกสามมาสามศูนย์ห้าแปด สามศูนย์ห้าแปดเลขสามเลขศูนย์เข้ามาครบสามตัวเลยเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกธันวาคมแปดห้าศูนย์สาม แปดห้าศูนย์สาม แปดห้าศูนย์สามเรามาดู แปดห้าศูนย์สามเลขแปดเข้ามาเห็นไหมต่อมาสามสิบตุลาคมหกสาม เก้าหกหนึ่งสี่เก้าหกหนึ่งสี่เลขเก้าเข้ามาเห็นไหมครับ ต่อมาสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ขึ้นปีหกสี่ละ นี่ก็เป็น ศูนย์เจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ดสองห้าเลขเจ็ดกับเลขศูนย์เข้ามาสองตัวบนเลยเห็นไหม ต่อมาหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ หกแปดสามหกสามแปดหนึ่งหกสามแปดหนึ่ง เรามาดูหกสามแปดหนึ่ง นะครับ หก สามแปดหนึ่งเลขหกกับเลขสามเข้ามาต่อมาสิบหกกุมภาพันธ์หกสี่สามห้าสามศูนย์ห้าแปด สามศูนย์ห้าแปดมาครบเลยครับห้าสามแปด ต่อมาครับมาสามตัวบ่อยนะสี่หนึ่งหกเก้าสี่หนึ่งหกเก้าเลขสี่เข้ามาหนึ่งตัว ต่อมาสิบหกมีนาศูนย์เจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ดสองห้าเราก็มาดูนะ ศูนย์เจ็ดสองห้า มาครบเลยครับ ศูนย์ สองเจ็ดศูนย์เห็นไหมครับมาครบเลยต่อมา แปดห้าสามเราคำนวณจริงเนาะแปดห้าสามเรามาดูกันเลขแปดเข้ามา ต่อมาสิบหกเมษายนเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เก้าสองเจ็ดสี่เก้าสองเรามาดู เจ็ดสี่เก้าสองเลขเจ็ดกับเลขสองเข้ามาครบอีกละสามตัว สองพฤษภาคมเจ็ดสี่เก้าสองเจ็ดสี่เก้าสองนะเรามาดูนะ เจ็ดสี่เก้าสองนะครับเลขเจ็ดกับเลขเก้ามาสองตัวเลย มาสามตัวบ่อยสองตัวก็บ่อยสองสิบหกพฤษภาคม เจ็ดสี่เก้าสองเจ็ดสี่เก้าสอง มาครบเลยเก้าเจ็ดสอง ต่อมาหนึ่งมิถุนายนนะครับแปดห้าศูนย์สาม แปดห้าศูนย์สาม แปดห้าศูนย์สาม แปดเลขแปดเข้ามาตัวเดียว นะครับสิบหกมิถุนายนครับ เจ็ดสี่เก้าสองเจ็ดสี่เก้าสองเรามาดู เจ็ดสี่เก้าสองเลขเจ็ดเข้ามาครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ เจ็ดสี่เก้าสอง เจ็ดสี่เก้าสองเลขเจ็ดเข้ามาครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ หนึ่งแปดสามหก หนึ่งแปดสามหกเลขหนึ่งกับเลขหกเข้ามาครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ห้าสองเจ็ดศูนย์ห้าสองเจ็ดศูนย์เรามาดู ห้าสองเจ็ดศูนย์ใช่ไหม ห้าสองเจ็ดศูนย์เลขเจ็ด เลขห้าเลขศูนย์เข้ามาครบสามตัวอีกละเห็นไหม สิบหกสิงหาคมหกสี่ ห้าสองเจ็ดศูนย์ห้าสองเจ็ดศูนย์เลขเจ็ดกับเลขห้าเข้ามาครบ หนึ่งกันยายนหกสี่เก้าหนึ่งหกสี่เก้าอ่าเก้าหกหนึ่งสี่ เก้าหกหนึ่งสี่เลขเก้าเข้ามา สิบหกกันยายนหกสี่ นะครับ สี่หนึ่งหกเก้าสี่หนึ่งหกเก้า เลขหนึ่งเข้ามาหัวท้าย หนึ่งตุลาคมหกสี่หนึ่งแปดสามหกหนึ่งแปดสามหกเลขสามเข้ามา หนึ่งตุลาคมหกสี่ แปดห้าศูนย์สามแปดห้าศูนย์สาม เลขศูนย์กับเลขสามเข้ามา หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ หนึ่งแปดสามหกหนึ่งแปดสามหกหนึ่งแปดสามหกนะ เลขหกกับเลขหนึ่งเข้ามา สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ หกสามแปดหกหกสามแปดหก เลขแปดเข้ามา ต่อมาหนึ่งธันวาคมหกสี่ สองเก้าสี่เจ็ด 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 เลขสองเข้ามานะครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ ออกศูนย์อ่าคำนวณได้ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองห้า ศูนย์เจ็ดสองห้า เลขศูนย์เข้ามา สามสิบธันวาคมหกสี่ คำนวณได้สามศูนย์ห้าแปด สามศูนย์ห้าแปด สามศูนย์ห้าแปด เลขห้าเข้ามาครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าล่ะหกห้าได้คำนวณได้ศูนย์เจ็ดสองห้า ศูนย์เจ็ดสองห้า เลขศูนย์เข้ามา หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าล่ะ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าคำนวณได้เก้าหกหนึ่งสี่ เก้าหกหนึ่งสี่ เก้าหกหนึ่งสี่เรามาดูเลขเก้าเข้ามา สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้าล่ะคำนวณได้แปดห้าศูนย์สาม แปดห้าศูนย์สาม แปดห้าศูนย์สามเรามาดูเลขศูนย์เข้ามา เลขห้าเข้ามาเข้ามาสองตัวบนเลย หนึ่งมีนาคมหกห้า หนึ่งมีนาคมหกห้า คำนวณในส่วน ได้สี่หนึ่งหกเก้า สี่หนึ่งหกเก้าใช่ปะสิบหกมีนาคมออกเจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สาม เจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สาม แปดหกเจ็ดใช่ปะเราดูสิเลขหก เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง สิบหกมีนาคมหกห้า สิบหกมีนาคมหกห้าคำนวณในส่วนของ เลขเด่นเลขเด่นได้สี่หนึ่งหกเก้า สี่หนึ่งหกเก้า สี่หนึ่งหกเก้าเรามาดูหนึ่งเมษายนสิหนึ่งเมษายนออกเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งแปดใช่ป่ะเลขหก เลขหนึ่งเข้ามา มาสองตำแหน่งเห็นไหม สิบหนึ่งเมษายนหกห้า หนึ่งเมษายนหกห้ารู้สึกในงวดนี้จะหลุดงวดนั้นจะหลุดไปนะ มันคำนวณได้ห้าสองเจ็ดศูนย์ที่มันมีหลุดหนึ่งงวดไงห้าสองเจ็ดศูนย์นะครับหลุดไปแล้วก็เราก็มาตาม สิบหกเมษายนหกห้าออก อ่าเก้า อะไรนะสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าใช่ป่ะเก้าหนึ่งเก้าสามห้าแปดมาแต่งล่าง เก้าหนึ่งเก้า ไม่มาเลยนะครับหลุดเป็นครั้งที่หนึ่ง สิบหกเมษายนหกห้า นะครับเรามาดูซิ สามบวกด้วยเก้าสามยี่สิบเจ็ด บวกด้วย ห้าสองสิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยห้า บวกด้วยเก้าสองสิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยสี่บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยศูนย์ได้เท่ากับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสามยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสี่สิบสามเอ็ดสามเอ็ดใส่หนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดคงที่ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดใส่แปดแปด แปดบวกด้วยห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็นหกได้หนึ่งแปดสามหกหนึ่งแปด สามแล้วก็หก นะครับตัวเลขเดี๋ยวจะมาแล้วก็ดูสองพฤษภาคม สองพฤษภาคมหกห้า สองพฤษภาคมหกห้าออกหกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างศูนย์เก้านะครับหกสี่สองหกสี่สองใช่ปะตัวเลขใดหกสี่สองเนี่ยเลขหก หกเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหกสี่สองโอเคต่อมาสองพฤษภาคมหกห้า หกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างศูนย์เก้า หก หก บวกด้วยห้า ห้าคูณสาม สามห้าสิบห้าก็คือบวกด้วยห้าเข้าไปบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์นะ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยหก บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสี่ บวกด้วยสองเป็นเท่าไหร่ครับ ได้ผลได้ได้ได้ผลคำได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ ได้สาม ได้สามสิบเท่ากันไหมอ่ะลองคำนวณด้วยนะครับ สามสิบสามสิบบวกสามเป็น สามสิบสามใช่ไหมก็ใส่สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด โอเค ได้เรียบร้อย นี่เป็นสูตรของวิ่งบนครับ วิ่งบนมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับนะครับสถิติสามสิบหกลบหนึ่งล่าสุดเข้าไม่ได้หลุด ฝากกดติดตามสำคัญเลยนะเพื่อเทียบตัวเลขอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ